สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาตัดนามบัตรก่อน นามบัตรนี้ทำเองนะเนี่ยค่ะ นามบัตรของทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ อันนี้นุ่มก็ออกแบบนะคะ ออกแบบนะคะ ออกแบบปริ้นทำเองทั้งหมดเลยนะคะ มาตัดกระดาษก่อน ตัดนามบัตรก่อนนะคะ นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะนี่จ้ะ กดติดตามกดกระดิ่งให้นุ่มด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ตัดกระดาษกันนะคะ <laughs> เห็นไหม ค่ะ <laughs> วันนี้อากาศดีนะ วันนี้อากาศดีสบายๆเย็นๆสบายๆนะคะนะคะ หลังจากที่วันก่อนน่ะ ก่อนหน้านี้มันหนาวเลยนะคะ หนาวมาก หนาวจนเปิดพัดลมไม่ได้เลย เห็นไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นอากาศดีๆ เย็นๆ สบายๆนะคะ ร้านเรานะคะ ร้านเรานะคะ อยู่ในปั๊มปตท. 3แยกจุรีเวชนะคะ อยู่ในเมืองเลยนะคะ อยู่ในเมืองร้อยเอ็ดเลยนะคะ ขี่เนี่ยจากปั๊มเราเนี่ยค่ะ ออกจากปั๊มไปซ้ายมือเนี่ยเนาะ ตรงไปนิดเดียวเองค่ะ ประมาณไม่กี่โลนะ 3-4 โลเนี่ยค่ะ มันก็จะมีโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดเนาะ โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยนะคะ แล้วก็มีวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดนะคะ แล้วก็ขี่ไปอีกหน่อยก็จะเป็นที่ว่าการนะคะ ศาลากลางนะคะ แล้วก็มองไปข้างบน เห็นแน่นอน เห็นหอโหวดนะคะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ กลับมาเที่ยวนะคะ แวะมาเที่ยวนะ แวะมาเที่ยวมาช็อปนะคะ บนหอโหวดชั้น3น่ะ เราขึ้นเดินขึ้นไปได้นะคะ พอเราขึ้น ผ่านที่ตรวจอุณหภูมินะคะ มันจะเป็นเครื่องสแกนเนาะ มันเหมือนสนามบินเลยค่ะ ขึ้นไปชั้น2เลยใช่ไหม พอขึ้นชั้น2ปุ๊บ มองขวามือมันจะมีบันไดเดินขึ้นไป เราเดินขึ้นไปได้ฟรีนะคะ ขึ้นไปชมไปช็อปก่อน แล้วก็มีร้านกาแฟด้วยนะ อร่อยอร่อยหอมๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมแวะไปเนาะ แวะไปเที่ยวไปชมนะคะ นี่ค่ะ แวะไปเที่ยวไปชมกันได้นะคะ นี่ค่ะ นี่นามบัตรของเรานะคะ ก็จะมีช่องยูทูบนะคะ ช่องยูทูป แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ แม่มะลิยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้นุ่มด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แอดไลน์มานะคะ mali0416 นะคะ ไลน์นะคะ mali0416 นะคะ หรือว่าโทรมาพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0890416008 นะคะ พี่ๆจ๋า นี่จ้ะ เนาะ แอดไลน์ไม่ได้ แอดไลน์ไม่เป็นนะคะ โทรมานะคะ โทรมาได้นะ 0890416008 นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นชัดไหมคะ ชัดไหม ชัดไหม อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ โทรมาตามเบอร์นี้เลยนะคะ 0890416008 นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาได้ที่ mali0416 นะคะ ช่องยูทูป แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จากทุกๆวันนะคะ ที่เราจะมาจัดโปรโมชั่นให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดนามบัตรให้เสร็จก่อนนะ นี่ค่ะ เยอะเลย เยอะเลย ขอบคุณนะคะ